อย่ากระเป๋าแม่ โอมเฮงเฮงจงออกมา ไม่ออกมาใช่ไหม งั้นต้องนี่ น้องแครอท
ขอแครอท ขอหน่อย ขอหน่อยนะ นี่แน่ นี่แน่มาให้ไฟกันแม่ นี่แน่ มาสิก็เข้ามาสิก็เข้ามาสิเออผลเล็บ
เฮงเฮง ไม่แกล้งน้อง ตีกันนัวจริงๆเลย เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วอันนี้มันคืออะไรมันอุ่นๆ แล้วผู้หญิงคนนี้คือใครมาจับเฮงใหญ่เลยแม่ แม่ดูสิแม่ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยเฮงด้วยครับช่วยเฮงด้วย แม่จ๋า แม่จ๋าเฮงกลัว แม่จ๋า แม่ไม่รักเฮงแล้วเหรอ
อ๋อตั้งแต่ไหนแต่ไรค่ะ
เขาจับไข่เฮงด้วย
คนเก่งคนเก่งเก่งจังเลยเฮงเก่งจังเลย เฮงเก่งจังเลย
Help Help
เก่งจัง
Help me Help me please
จะได้หอมหอมบ้านจะได้ไม่เหม็น
โดนจมูกเขา Help me please บรืยหนาวหนาวหนาวโอ้ยแม่คะผมหนาวผมหนาว ผมหนาวครับ อ่าผมกลัวเสียงนี้ที่สุดเลย
เฮงอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนั่นเองอยู่เฉยๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวเป็นเชื้อราเดี๋ยวเป็นเชื้อรา
มาสิก็เข้ามาสิก็เข้ามาสิเออฝนเล็บเหรอ รุ่นเด็กเหรอคิดเทียบรุ่นเหรอคิดปีนเกลียวเหรอ จ๊ะจ๊ะหลอกหลอก จ๊ะเอ๋ตกใจฟุบลบลบลบ อืม เย็บซ้ายเย็บซ้ายนี่ไงนี่ เอาไปไหนแล้วเนี่ยไว้หนีก่อนนะ
เฮงเฮงไปทำหมันมาแล้วนะคะ นี่คือทิปในการทำแผลให้แมวที่ทำหมันมานะคะ ก็ต้องเอาขนมมาล่อเลยค่ะ แล้วก็จับท่า แล้วเฮงจะจิกนิ้วแม่ทำไมเนี่ย อ๋อเฮงแม่เจ็บ
ทำไมไข่เฮงมันเหี่ยวเหี่ยวล่ะแม่ไข่เฮงหายไปไหน
เฮ้ ม้วนหางสิลูก
จัดไป เอาแถมให้อีก
これなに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 ねこ。
เราอยากจะขอความเห็นใจเธอนิดนึงคือเราอ่ะไม่อยากให้เธอนอนกลางวันเยอะเพราะว่าตอนกลางคืนอ่ะเธอไม่นอน คือเราอยากให้เธออ่ะ ไปเล่นบ้างอ่ะจะได้ไหมอ่ะ ได้ไหมเราออกไปเล่นกันข้างนอกไหม เธออย่าทำตาเหล่ใส่เราสิ นะเราไปเราไปเล่นข้างนอกกันได้ไหมอ่ะ ได้เปล่า เราไปเล่นกัน เฮงจะได้ active อ่ะดีไหมอ่ะ นะเฮงนะ นะเฮงนะ ช่วยแม่หน่อยได้ไหมเฮง
นะเฮงนะ นะเฮงนะเราไปเล่นข้างนอกกันนะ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 โอเคไหม โอเคไหม
โอเคไหม โอเคไหม
ไม่
ไม่
โอ้ยอย่าเบียดสิเป่าเป้ย โอ้ยไปก็ได้ นี่มันอาหารผู้ใหญ่ แม่ช่วยด้วย